อรุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยต้อนรับสู่ท้องไร่ท้องนานะคะ มาก็จะได้ยินเสียงเจ้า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  บรรยากาศก็จะดีเลิศนะคะ แต่ว่าน้ำบ่ทันได้เซาขุ่นต้องดูดน้ำออกซะก่อนล่ะค่ะนี่ในคลองใส่ไก่หน่อยเฮานี่มันต้อง มีการดูดน้ำออกก่อนแล้วค่อยสิปล่อยปลาได้ ส่วนน้ำนี่ในบ่อที่ปล่อยปลาไว้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งไหนา ไหนา เมื่อวานนี้จางเขาเจ้ามาไถให้ ต้นพะยุงกับ เด็กก็ติดเลยนะคะแต่ว่าอีกหาต้นน่าจะปลูกด้านพุ่นเมื่อแรกที่มาปลูก ไว้ด้านพุ่นนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะค่อยสิเข้าที่เข้าทางนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตัดไผ่ลงมาปลูกด้วย มันยังไม่แตกเพราะว่าช่วงนั้นมันแล้ง ปลูกไหม ไผ่ของเราเองนั่นคือไผ่กิมซุงค่ะพี่น้อง มันจะ ติดง่ายบ่ หลังจากที่เปลี่ยนทางน้ำเรียบร้อย หญ้าเริ่มขึ้นหลายขึ้นแล้วนะคะ ถ้าสิ ปลูกผักน่าจะเป็น ผักที่มันเอ่อที่ว่าเราบ่ได้ใส่ พื้นดินแล้วค่ะตอนนี้ต้องยก ต้องยกแปลงแล้ว เอาอีแปะไปซ่อมแล้วล่ะ เพื่อสิมา บ่ได้ถากหญ้ามันเองซะติหม้องใดที่มันรกคักๆนะ ต้องเอาหญ้าออกก่อน รอเพิ่น เพิ่นมาแถกออกให้ ตอนที่มันเอ่อ เป็นต้นแล้วตอนนี้กำลังแตกตานะคะที่ปลูกรอบสอง <coughs> ป้าเสียงทอง กินเห็ดขมหลายหมู่บ้านนี่ แซ่บคักมากินข้าวอยู่นา น้องเขียวมันตำบักหุ่งสู้กิน แผงพลังงาน น้ำก็ปิดระบบน้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำเต็ม ปล่อยน้ำลง น้ำเต็มบ่อก็เลยต้องปิดระบบน้ำก่อน อยากได้เงาไผ่นะคะมื้อนี้ ต้อง ต้องเอาขวัญ ยืมขวัญพ่อใหญ่วีซะแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวจัดการ เอ่อ ยามมื้อเช้าว่าสิไปเอาอั่นหญ้าออกจากดอกกระเจียวนะคะมันเกิด หลายแล้ว หาอุปกรณ์ก่อนค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ของเราคือไม่ไม่ใช่เห็น ถุงมือ ถุงมือ ต้องใช้ถุงมือยางด้วยเพราะว่า เวลาที่เรา สาวหญ้า สาวหญ้า รู้สึกว่าสิติด เฮ็ดคลิปแล้วค่ะซุมื้อนี้ <laughs> ถุงมือยางมันก็จะช่วยให้เราไม่แบบ มือของเรา จะไม่ได้โดนขี้ดินขี้โคลน ความสวยก็ต้องดูแลนะคะ สวนก็อยากเฮ็ด สวยก็ยังอยากสวย สวนก็อยากทำให้มันสวยเหมือนกัน ทุกอย่างก็เลยต้องดำเนินไปพร้อมกัน มือเรา เอ้า มึงอ่างมืออย่างดี <laughs> มือเราก็ อย่าให้มันแบบสกปรก โอ้ย อ่างอย่างดีพี่น้องเอ้ย นั่น เถิดนี่ยัง ใช้ถุงมือผ้าแล้วก็ถุงมือยางปานนั้นก็ยังมือยังโพ่งอยู่ ไปตัดอัน โอ้เสียงทองห้อง ตัดเงาไผ่ ได้เงา ได้เงานึงนะคะ เงาอีหลีน่ะนอกนั้นก็สิเป็นตากิ่งเขาแตกตานะคะ แตกตาแตกหาก ปลูกได้สิบสี่เมื่อวานได้สี่เมื่อแรกได้สิบนะคะ เบิดแห้งข้าวต้มเหมือนกัน แต่ว่าใจยังสู้ค่ะมื้อนี้สิไปเอาขวานมา อันฟันเอาเงาอยู่นี่ล่ะ อยู่ใกล้บ่อน้ำบ่อปลาเฮานี่ล่ะ น้องคือสิเอาง่ายอยู่ เป็นแปลนนะคะหมู่นั้นเอาบ่ได้ มัน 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 มันหนีบ มันหก ถ้าได้ความที่ได้ ถ้าได้เป็น อ่า เป็นเงานะคะ เขาก็จะออกหน่อใหญ่ ติดไว้ เอ่อมีคำแนะนำบางคำว่าบาง คอมเมนต์ว่าให้ตัดแล้วก็ชำก่อนนะคะ แต่ว่าประสบการณ์แม่ลุงก็คือ อ่าตัดแล้วปลูกเลยนะคะ ตัดแล้วปลูกเลย เฮ็ดแบบนี้มาตลอดนะคะ ปลูกไว้อ้อมให้อ้อมนาตะกี้ก็เป็นมือสมัครเล่นนี่แหละค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ว่าเอาเหงามาปลูกนี่แหละ เอาเหงามาปลูกก่อนบัดนี้มีผู้แนะนำว่าเฮ้ยงามมันก็เกิด ลองเอาไปเบิ่งว่าซั่นว่าบ่คันบ่เชื่อก็ บัดนี้ ก็เลยลองเอางามาปลูก ตัดเอา ตามันแตกตาแตกหากนะคะ สังเกตเบิ่ง น้องจะออกหากขาวๆใหม่ๆแล้วก็มีหน่อน้อยๆมีตาน้อยๆแตกมา พอเอามาปลูกนะคะ น้องก็จะแตกเลยแต่ว่า หน่อปีแรกเพิ่นอาจสิหน่อน้อยนะคะ พี่น้อง เนาะหน่อน้อย หน่อแรกนะคะหน่อแรกเลยอ่ะเพิ่นสิหน่อน้อย ถ้าเป็นกิ่งที่เราตัดมามันกิ่งน้อยนะคะ ตาเพิ่นน้อย เพิ่นก็สิบ่คือเหงาถ้าเหงาอ่ะเพิ่นจะออกหน่อใหญ่เลยในปีแรกนะคะ เฮ้ยบอกก็ยังเจ้าของนี่มีความรู้หลายแต่น้องมื้อนี้บอกเป็นวิชาการค่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องผู้ที่ผ่านมาใหม่นะคะรุ่งนภา Official นะคะ ชุดสีชมพูด้วยค่ะเด้อ บ่แม่นรุ่งนภาลำเพิ่น Official นะคะ อันนี้รุ่งนภา Official ซื่อๆนะคะ ฝากพี่น้องเฮานำนะคะ เอาคลิปนี้ลาเป็นพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนนะคะแดดฮ้อนแล้วสิไปเศร้าหญ้าจักหน่อยก่อน ไปแล้วค่ะ